สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับลาวพัฒนานี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะขอเรียนให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่ทราบนะครับว่าลาวพัฒนาจะมีเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เท่านั้นนะครับอาทิตย์ละสามครั้งนะครับ จันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะโชคดีดวงดีนะครับอืมประมาณนี้ ครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับจดไปนะครับจดเอาทุกตัวนะวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนามีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ออกสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะ อ่า เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับฟันธงที่หนึ่งนะ หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์นะครับส่วนชุดวินนะครับสองสามสี่ห้าหกหนึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยพิจารณานะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับประมาณนี้นะครับอืมตามนี้เลยครับ เด่นเด่นศูนย์กับหนึ่งนะ ครับ อืมครับ ตามนี้นะครับส่วนชอบตัวไหนก็จัดไป มันมีสาม step นะครับ step ที่หนึ่งก็คือเจาะนะครับอันนี้เจาะนะเขาเรียกว่าเลขเจาะนะครับ อันนี้รูดนะครับอ่ารูดศูนย์กับหนึ่ง รูดศูนย์หนึ่งหรือว่าชอบเก้าก็รูดเก้านะครับส่วนวินก็คือตรงนี้นะครับสาม step นะอย่าเอาหมดนะครับพิจารณาดูเอาสักอย่างหนึ่งนะครับจะรูดก็รูดปลอดภัยที่สุดก็คือรูดนั่นแหละอ่าได้กินบ่อยอ่าครับ ครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆครับพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นะ วันนี้วันศุกร์นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับมันนี่มันนี่ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ครับขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับอืม